อันนี้เราไม่ได้ใบ้นะแต่ว่าข่าวนี้มันเข้ามาพอดีคุณผู้ชมค่ะ
อืม
งูหลายคนก็ชอบเอาไปตีเลขอยู่เหมือนกันนะ
เหรอฮะ อืม
เขาบอกมีหญิงสาวคนหนึ่งเป็นชาวจังหวัดชลบุรีนะคะเขามาร้องหลังจากที่ไปพบงูเห่าตัวใหญ่เลยทีเดียวนะคะ ไปอยู่บนฝากระโปรงรถของเธอแล้วก็เลื้อยเข้าห้องเครื่องแน่นอนละค่ะเดือดร้อนกู้ภัยให้มาช่วยจับค่ะ ผู้เชี่ยวชาญด้านการจับอสรพิษอาสากู้ภัยมูลนิธิไตรคุณธรรมชลบุรีเขาได้รับการแจ้งขอความช่วยเหลือมาจากคุณสุรินทร์จิตสงนะคะว่ามีงูเห่าเนี่ยเลื้อยมาที่รถเก๋ง รถเก๋งคันนี้เมื่อสักครู่นี้เห็นป้ายทะเบียนไหมชัดไหมคะ
เลข เลขอะไรนะไม่ชัดเลย
กไก่ททหารหนึ่งห้าแปดหนึ่ง
เหรอฮะ
อ่า
อืม
บ้านเลขที่นิดนึงสามสิบสามทับหนึ่งหมู่ที่สามตำบลสำนักบกอำเภอเมืองชลบุรีไม่ได้ใบ้อะไรนะบอกเฉยๆ
เป็นข้อมูล
ข้อมูลข่าวนะคะที่เข้ามาทีนี้เจ้าหน้าที่เขาก็ไปตรวจสอบค่ะไปเห็นงูเนี่ยมันเป็นงูเห่าหม้อยาวสักประมาณเมตรหนึ่ง
ครับ
งูเนี่ยตกใจเลื้อยเข้าไปที่ห้องเครื่องกู้ภัยกับชาวบ้านก็ช่วยกันรื้อรถละค่ะ สู้กันสักประมาณสี่ชั่วโมง
ฮะ
สี่ชั่วโมงนะจับงูตัวเดียวเนี่ย แล้วก็สุดท้ายก็จับได้ ทีนี้คุณสรันเพชรพลอยนะคะอาสากู้ภัยไตรคุณธรรมเขาบอกว่างูเห่าตัวนี้เป็นงูพิษอันตรายมาก ถ้าพบเห็นอย่าไปจับเองนะแจ้งเจ้าหน้าที่ที่เขามีความเชี่ยวชาญให้มาช่วยจับ ทีนี้คุณสุรินทร์ที่เป็นเจ้าของบ้านเนี่ยบอกว่าได้ยินเสียงหมาเห่าก็เดินออกมาดูแล้วก็ตกใจร้องเสียงหลงเลยเพราะว่างูเนี่ยชูคอออกมาบนฝากระโปรงรถก็ทำอะไรไม่ถูกแล้วค่ะแต่ก็ยังมีสตินะแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยทีนี้หลายคนก็มาส่องรถไง
ครับ
งูมันเลื้อยขึ้นรถมันจะเป็นอะไรได้ล่ะ
อ่าแน่นอนเลย
พรุ่งนี้วันที่หนึ่งแล้วด้วย ตามนั้น
โอ้แต่รถพังเลยนะ รถพังเลย
<laughs> คุ้มไหมล่ะหรือต้องไปเสี่ยงโชคกันจริงๆค่ะ
ก็ไม่รู้ก็ต้องรอพรุ่งนี้ก่อนว่าคุ้มหรือเปล่านะ